อะอย่างเงี้ยเหรอ
หาไม่ได้ผู้อาวุโส นั่นคือวิชาดรุณีหยกของสำนักสุสานโบราณ วัยเราปูนนี้แล้ว ถ้าขืนไปฝึกอาจธาตุไฟเข้าแทรกได้
<laughs> ข้าขอถามท่าน ถ้าข้าสนใจ ต้องเสียค่าคอร์สเท่าไหร่
หาไม่ได้ท่านผู้กล้า โปรดอย่าเข้าใจเจตนาของข้าในครั้งนี้ผิดไป ในการฝึกชี่กลนั้น ท่านทั้งหลายมิพักต้องใช้จ่ายเงินทอง รวมทั้งไม่ต้องเสียเวลาออกจากบ้านแต่ประการใดเลย การฝึกครั้งนี้ท่านไม่ต้องลงทุนหาเสื้อผ้าอาภรณ์รองท้องรองเท้าใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้อง
坚持心
อะอย่างเงี้ยเหรอ
หาไม่ได้ผู้อาวุโส นั่นคือวิชาดรุณีหยกของสำนักสุสานโบราณ วัยเราปูนนี้แล้ว ถ้าขืนไปฝึกอาจธาตุไฟเข้าแทรกได้ คือข้าแค่หมายความว่าท่านไม่ต้องขวนขวายหาซื้อเสื้อผ้าอุปกรณ์ใดๆมาฝึกชี่กง สิ่งที่ท่านพึงมีก็เพียงแค่แท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้ที่บุตรหลานของท่านใช้เรียนออนไลน์อยู่กับบ้านนั่นแหละ ท่านก็ยืมมาใช้ฝึกชี่กง สัก 30-40 นาทีก็น่าจะพอ
แล้วนี้ข้าจะฝึกกระบวนท่าได้จากที่ใด
เรื่องนั้นไม่ยาก ท่านสามารถฝึกฝนกระบวนท่าชี่กงได้จาก Facebook นี้ เอาล่ะ หมดข้อสงสัยแล้วนะ คราวนี้ข้าไปจริงๆแล้วล่ะ มิต้องส่งกันพันลี้มิแคล้วต้องจากกัน
จำเริญจำเริญ
อ้ออีกเรื่องหนึ่ง ต่อไปเวลาพวกท่านจะไปไหนมาไหน อย่าลืมสวมผ้ายันกันโควิด แล้วก็ใช้หลวงพ่อเจลล้างมือบ่อยๆ จะได้ป้องกันท่านจากจอมมารโควิดด้วยนะท่าน
อ่ะไม่ลืมไม่ลืม